ปรากฏการณ์ทางบรรยากาศเนี่ยมันไม่ได้มีสเกลเดียวนะ อย่างในช่วงแรก ไอ พี ซี ซี เขาก็ไปเน้นที่ global scale หรือ large scale เนี่ยก็คือ ขนาดนี้ก็เป็นหมื่นกิโลนะช่วงเวลาก็เป็นหลายสิบวันนะครับ คือ resolution ของโมเดลมันทำได้แค่นั้น เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันมันจำกัดในความเร็วนะครับอันนี้ปัจจุบันเนี่ยอย่างสมมติว่าเมื่อกี้ทาง professor ถือด็อกเตอร์รัสมุนเซนทำเนี่ย resolution สี่ สี่กิโลเมตรเนี่ยก็ก็มาถึงในระดับ นะประมาณเนี้ยนะครับก็คือมองเห็นเมฆมองเห็นก้อนเมฆได้ นะ อะไรพวกนี้แต่ที่ประเทศไทยเราเนี่ยทุกวันนี้เราเราไม่มีคอมพิวเตอร์ที่จะ ที่จะมา run โมเดลในลักษณะที่ให้รายละเอียดสูงพวกนี้ได้ นะเพราะนั้นเราก็เลยต้องเอา global climate model มา down scale อันนี้การ down scale เมื่อกี้เราก็เห็นตัวอย่างนะก็คือว่า มันก็มันก็ทำให้ดีขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกนะนี่ใน ไอ พี ใน เอ อาร์ ไฟว์ เนี่ยก็คิดว่า climate model มันน่าจะมีรายละเอียดสูงขึ้นนะเราก็จะ สามารถ down scale ลงให้เล็กลงไปได้อีกมาก นี่ปัญหาสำคัญของประเทศที่กำลังพัฒนาไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยก็คือเราไม่มีศักยภาพที่จะ run global climate model เองนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราพูดกันบ่อยๆผมก็อยากจะให้เข้าใจว่าเวลาเราวิเคราะห์ปรากฏการณ์อะไรเนี่ยเราจะแยกออกเป็น mean ก่อนนะ mean แล้วก็ short term short term หมายความว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ ช่วง สิบถึงเก้าสิบ วันนะครับ แล้วก็ ที่เป็นเวลา สองถึงสาม ปีหรือมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์นี้ก็จะเป็นเป็นลักษณะนี้ ในส่วนที่ผมทำก็เป็นอันนี้อยู่ แล้วก็มีนักวิจัยท่านอื่นก็จะทำในส่วนอื่นๆ ซึ่งคงจะมาเสนอต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ คำถาม สั้นๆเร็วๆสักคำถามไหมครับ
ก็จากการฟังบรรยายนะคะ เห็นว่าการศึกษาเนี้ยจะสนใจที่ frequency หรือว่าจำนวนของมรสุมที่เกิดอะค่ะอยากทราบความเห็นว่าแล้วในเรื่องของความรุนแรงของมรสุมอะค่ะเอ่อ climate change เนี่ยค่ะจะส่งผลให้มรสุมมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมากไหมอะคะ
เนื่องจากสเกลมันหยาบนะพอเรา down scale แล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็จะเป็นความถี่ ส่วนความรุนแรงเนี่ยก็มองเห็นได้นะครับ แต่ว่าความถูกต้องเนี่ยอาจจะอาจจะต้อง ระมัดระวังหน่อยนะครับทีนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี้ยมรสุมฤดูหนาวเนี่ยก็สอดคล้องกับของจีนก็คือว่า ไอ้ระลอกอากาศหนาวมันจะรุนแรงอ่อนลงนะแต่ว่าถ้าเป็นฝนเนี่ย ฝนที่ในมรสุมฤดูร้อนเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่า เพราะว่ามีไอ้น้ำความชื้นอยู่ในอากาศมากขึ้นนะครับ โดยทั่วไปก็จะมองภาพออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือช่วงเวลาที่เกิดฤดูเนี่ยอาจจะมีการ อาจจะเลื่อนเร็วขึ้นช้าลงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องดูหลาย ๆ โมเดลนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ดุษฎีมากนะครับ ก็ ขออนุญาตต่อท่านต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอย่างที่อาจารย์ดุษฎีพูดถึงในเรื่องของสเกลในเรื่องเวลานะครับ อาจารย์ปัทมานะครับ จาก คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็จะมาพูดอีกในเรื่องของของสเกลที่มันสั้นกว่านะครับ เป็น intra seasonal นะครับ อาจารย์จะมาพูดในเรื่องของ เอ็ม เจ โอ ใช่ไหมครับ เอ็ม เจ โอ คืออะไร เดี๋ยวอาจารย์ปัทมาเล่าให้ฟัง นะครับ
เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปริมาณฝนภายในฤดูกาลนะคะ ก็คือ intra-seasonal นะคะที่ที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลง สิบถึงเก้าสิบ วันนะคะ อยากจะให้ดูอันนี้นิดนึงนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือความแปรปรวนของอากาศนะคะ มันก็มีหลายสเกลนะคะ อย่างที่อาจารย์ว่าไป ก็จะไล่ตั้งแต่สเกลที่ใหญ่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายปีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ENSO นะคะ ลงมาก็ เป็นการเปลี่ยนแปลง สามถึงหก ปีนะคะ แล้วก็มี การเปลี่ยนแปลงรายปีนะคะ รายฤดูกาล ลงมาในสเกลที่สั้นหน่อยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงภายใน หนึ่งถึงห้า วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันจะพูดเนี่ยจะเป็นสเกลตรงกลางตรงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในฤดูกาลนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงภายในฤดูกาลเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยที่ที่สั้นกว่าฤดูกาลนะคะ แต่ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงภายในฤดูกาลเนี่ยจริงๆแล้วมันมีรูปแบบ อันนึงอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น Madden-Julian Oscillation นะคะ หรือว่า เอ็ม เจ โอ นะคะ ซึ่ง แสดงให้เห็นในรูปนี้เป็น ภาพการ์ตูนนะคะ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเป็นลักษณะของการก่อตัวของเมฆฝนนะคะ โดยปกติก็คือจะก่อตัวในมหาสมุทรอินเดียนะคะ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกผ่านอินโดนีเซีย แล้วก็ไปจนถึงประมาณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกนะคะ แล้วก็สลายตัวไปนะคะ โดยที่ลักษณะนี้นะคะก็คือจะมีการสลับกันระหว่างบริเวณที่เป็นกลุ่มเมฆฝนนะคะ แล้วก็หลังจากที่กลุ่มเมฆฝนขึ้นไปแล้วเนี่ยด้าน ตามเวลาถัดมาก็คือก็จะเป็นลักษณะของฝนทิ้งช่วงนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันนะคะ โดยที่มีการรายงานครั้งแรกโดย นักวิจัยสองคนนี้นะคะ คือแมดเดนกับจูเลียน เมื่อประมาณเกือบ สี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อปรากฏการณ์นี้นะคะ ทีนี้จะแสดงให้ดูนะคะว่าทำไม มันมีลักษณะของปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของฝน ฝนมากแล้วก็ฝนทิ้งช่วงตามมาได้นะคะก็คือโดยปกติเวลาที่เกิดฝนขึ้นเนี่ยก็คือมันต้องมีลมพัดสอบเข้าหากันในชั้นล่างนะคะหลัง จากนั้นเนี่ยใน ลักษณะของ ระบบอากาศก็คือมันจะต้องมีอากาศยกตัวสูงขึ้นแล้วก็มีการจมตัวลงในอีกบริเวณหนึ่งนะคะโดยปกติก็อาจจะเป็นช่วงก่อน ฝนนะคะหรือว่าที่เวลาถัดมานะคะอย่างเช่นในรูปนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นเมื่อ เมฆฝนกลุ่มเมฆฝนใหญ่บริเวณนี้นะคะเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกเรื่อยๆเนี่ย ด้านหลังที่ตามมาก็คือจะเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเนื่องจากอากาศ อากาศมันจมตัวลงนะคะฉะนั้น ฝนก็จะไม่ค่อยเกิดในช่วงช่วงช่วงนี้นะคะ ทีนี้การติดตามปรากฏการณ์นี้นะคะก็ก็เลยใช้ลักษณะสำคัญเมื่อกี้นะคะสามอย่างก็คือว่า ลักษณะสำคัญของ เอ็ม เจ โอ ก็คือจะมีเรื่องของการก่อตัวเป็นฝนเมฆฝนบริเวณกว้างนะคะแล้วก็ลมชั้นล่างเนี่ยมีการพัดสอบเข้าหากันขณะที่ลมชั้นบนจะพัดออกจากกันนะคะฉะนั้น นักวิทยาศาสตร์ก็จะใช้ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรสามตัวนี้ในการติดตามว่าตอนนี้นะคะ เอ็ม เจ โอ เนี่ยมีลักษณะรุนแรงหรือว่า อยู่ใน อยู่ใน ระยะไหนแล้วนะคะโดย ดัชนีนี้นะคะก็พัฒนาโดยวิลเลอร์กับเฮนดอนนะคะเราก็จะเรียกว่าเป็น เอ็ม เจ โอ Index ซึ่งสามารถ พลอตออกมาในกราฟนี้ได้ว่า ถ้าถ้าจุดตรงนี้นะคะอยู่ ภายในวงกลมนี้ก็แปลว่าขณะนี้เนี่ย เอ็ม เจ โอ มีกำลังอ่อนนะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จุดตรงนี้เนี่ย มากกว่าอยู่อยู่ด้านนอกวงกลมก็คือเป็นช่วงที่ เอ็ม เจ โอ มีกำลังแรงนะคะ แล้วก็ มันจะอยู่ในเฟสทั้งหมดแปดเฟสนะคะก็คือตามระยะของ เอ็ม เจ โอ แล้วแต่นะคะอย่างเฟสหนึ่งก็คือจะอยู่ตรงอินเดีย นะคะเฟสสอง สาม สี่ก็ค่อยๆขึ้นที่มาทางตะวันออกนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นพล็อตให้ดูว่าในช่วงสี่สิบวันที่ผ่านมาเนี่ยลักษณะของ เอ็ม เจ โอ เป็นยังไงนะคะตอนนี้ก็คือ ประมาณว่ามีกำลังแรงนะคะแต่ว่าอยู่ในเฟสประมาณเฟสหนึ่งนะคะ นี้จากการศึกษาเนี่ยเราก็จะพบว่าเนื่องจากมันเป็นปรากฏการณ์ระยะสั้นนะคะค่าของมันก็แค่เท่าไหร่สามสิบ หกสิบถึงหกสิบวันก็หนึ่งถึงสองเดือนนะคะเราก็พบว่า เอ็ม เจ โอ เนี่ยเกิดได้ทุกฤดูนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ เกิดในช่วง ฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนนะคะเกิดสองรอบนะคะ ในช่วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็เกิด เอ็ม เจ โอ ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูต่อไปนะคะแล้วก็ช่วงช่วงเดือน มีนาถึงพฤษภาก่อนที่จะเกิด ฤดูฝนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะฉะนั้น มันก็จะมีผลกับฝนได้ทั้งได้ทุกๆฤดูกาลนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น ดัชนีเมื่อกี้นะคะแล้วก็พลอตเป็นรูปขนาดก็คือถ้าสมมติมากกว่าค่าสองเนี่ยก็คือเกิด เอ็ม เจ โอ ขึ้นนะคะถ้าน้อยก็คือเป็นเป็นช่วงที่ เอ็ม เจ โอ มีกำลังอ่อนนะคะซึ่งอันนี้ก็จะพลอตตั้งแต่ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ไปเรื่อยๆนะคะก็จะเห็นว่าในบางปีเนี่ย เอ็ม เจ โอ ก็จะมีกำลังแรงนะคะอย่างเช่นปีนี้ขณะที่บางปีนะคะก็จะไม่ไม่ค่อยมี เอ็ม เจ โอ เกิดขึ้นเลยนะคะ หรืออย่างปีนี้เป็นต้นนะคะก็จะพบว่าก็จะมี ทีหน่อยนะคะสามครั้งทั้งตอนต้นปีกลางปีปลายปีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ค่ะแล้วก็ฉะนั้นดิฉันก็จะศึกษา ว่า เมื่อเกิด เอ็ม เจ โอ ขึ้นแล้วเนี่ยมันมีผลกับปริมาณฝนของบ้านเรายังไงนะคะก็ในที่นี้ก็จะใช้ ข้อมูลฝนจากดาวเทียมที่ชื่อ ทริมนะคะเป็นเรดาร์นะคะก็มีข้อมูลย้อนหลังประมาณสิบสองปีนะคะรูปนี้เป็นค่าเฉลี่ยของฝนในช่วงฤดู ฝนนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงตุลานะคะเราก็จะสังเกตเห็นว่า ฝนเนี่ยจะตกมากตกตกเยอะในทะเลนะคะ บริเวณทางฝั่งตะวันตกนะคะแล้วก็ทางด้านทางฝั่งตะวันออกอะไรเงี้ยแล้วก็ ทีนี้ถ้าเราดู เมื่อเกิด เอ็ม เจ โอ ขึ้นบ้างนะคะ เป็นอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยของของเมื่อตอนที่ เกิด เอ็ม เจ โอ ขึ้นนะคะค่าสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยจะจะเรียกว่าเป็นค่าที่มีค่า เปลี่ยนไปจากสภาพปกตินะคะหรือว่าเปลี่ยนไปจากค่าเฉลี่ย ตามฤดูกาลนะคะของแต่ละที่ ถ้าสีน้ำเงินก็คือมีค่าฝน สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะคะถ้าแดงก็น้อยกว่านะคะก็จะเห็นว่าในเฟสที่หนึ่งเนี่ย ลักษณะก็คือเป็นเป็นเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงในบริเวณบ้านเรานะคะ ค่ะถัดมาก็ เริ่มที่จะมีกลุ่มของเมฆฝนนะคะเคลื่อนที่มาทางจากฝั่งจากทางด้านมหาสมุทรอินเดียนะคะ เข้ามาแล้วก็เริ่มมีฝนทางด้านใต้นะคะ ก็สามก็ ลักษณะคือสามสี่ก็คือมีฝนมากกว่าปกติ ขึ้นนะคะ ก็สีสีที่เห็นเข้มๆก็แสดงว่ามันมันมีการเปลี่ยนแปลงมากในในทะเลมากกว่าบนฝั่งบนบกนะคะถ้าเทียบกัน ขณะที่พอเป็นเฟสห้าเฟสหกเนี่ยนะคะก็จะเริ่มละเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามกับตอนต้นต้นที่เห็นไปนะคะก็คือจะเป็นสภาพของฝนที่น้อยกว่าปกตินะคะ ก็เป็นเฟสแปดอย่างเงี้ยนะคะ นี่ถ้าจะทำให้เห็นชัดขึ้นว่าการเปลี่ยนแปลงของฝนนะคะที่ ที่เกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยเนี่ย แอมพลิจูดมันมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ ถ้าถ้าถ้าเราจะโฟกัสเฉพาะบนบกเนี่ยก็จะเห็นว่าแอมพลิจูดก็ไม่ได้ มาก มากมายเท่าไหร่นะคะก็คืออาจจะ มากขึ้นหรือน้อยกว่าปกติสักประมาณ สองมิลลิเมตรต่อวันนะคะแต่อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่เรามองเรามองเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ แต่แต่ ถ้าในทะเลมันก็จะมากกว่าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ ให้สังเกตอีกทีนะคะว่าถ้าเป็นเฟสสองสามสี่เนี่ยนะคะก็คือเป็นช่วงที่ฝนมากกว่าปกติในบ้านเรานะคะ ห้าแล้วก็พอ หก เจ็ด แปดเนี่ยก็คือจะเป็นระยะที่ฝนน้อยกว่าปกตินะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะนำมาสู่ อย่างที่อาจารย์ดุษฎีอาจจะได้กล่าวไว้ว่าเรื่องของฝนทิ้งช่วงเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับพวกการเคลื่อนที่ของไอ้ ร่องความกดอากาศไปสู่ประเทศจีนใช่ไหมคะนี่ก็จะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะมีผลกับการทำให้เกิดฝนทิ้งช่วงในบ้านเราได้นะคะทีนี้ถ้ามาดูในฤดู ฤดู มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะคะช่วงช่วงเดือนพฤศจิกาถึง กุมภา เมษายนนะคะก็สิบสองปีเหมือนกันนะคะก็จะ ในช่วงนี้ก็คือฝนก็จะตกมากทางทางภาคใต้แล้วก็ทางอินโดนีเซียนะคะ เฟสหนึ่งนะคะลักษณะเป็นอย่างนี้ เฟสสองก็คือเป็น จังหวะที่กลุ่มเมฆฝนเนี่ยเคลื่อนเคลื่อนมาทางจากตะวันออกมาทางอินโดนีเซียมากขึ้นนะคะ สังเกตว่าฝนฝนก็จะมากทางด้านด้านล่างนะคะด้านบนก็ไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะคะ เฟสสามก็จะบริเวณช่วง สาม สี่ นะคะฝนเยอะแล้วก็ ห้า หก ก็จะเป็น ลักษณะที่ตรงกันข้ามนะคะช่วงเป็นช่วงที่อากาศจมตัวเนี่ยเคลื่อนที่มาถึงบริเวณนี้ทำให้ลักษณะโดยทั่วไปก็คือทำให้มีฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ ห้า หก เจ็ด อย่างเงี้ยนะคะแปด ทีนี้เมื่อกี้เป็นข้อมูลที่มาจากดาวเทียมนะคะเราก็จะได้ภาพกว้างทั้งภูมิภาคนะคะเราก็มีข้อมูลสถานีจากกรมอุตุนิยมวิทยาเหมือนกันนะคะก็ได้เอาข้อมูลพวกนี้ ย้อนหลังไป สามสิบ ปีนะคะมาวิเคราะห์ดู ลักษณะเดียวกันนะคะก็จะสังเกตสังเกตได้ว่าถ้าเป็นฝนสถานีเนี่ยมันจะเป็น ลักษณะที่เป็นเฉพาะกว่านะคะแล้วก็